Morning Big เรื่องใหญ่เช้านี้
ตามกันต่อนะครับกับเรื่องของทุเรียนเถื่อนหรืออาจจะไม่เถื่อนเพราะว่าเมื่อวานนี้เราสัมภาษณ์ท่านอธิบดีกรมศุลกากรคุณพัชระอนันตสินไปแล้วท่านก็ยืนยันว่าเรื่องนี้มันจบไปแล้วในชั้นของศุลกากรเดี๋ยวไปว่ากันต่อในชั้นศาลเพื่อพิสูจน์เรื่องนี้ตอนนี้ทุเรียนเองก็เริ่มเน่าแล้วก็มีการจำหน่ายมีการปันส่วนออกไปแล้วเอาเงินมาเป็นของกลางแทนแต่เมื่อวานนี้ครับทางด้านของคุณอมรินทร์ยี่เฮงซึ่งเป็นตัวแทนเครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดสระแก้วเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์คลิปความยาวถึง8นาทีครึ่งแล้วก็ระบุว่าคนในคลิปเป็นคนขับรถทุเรียนคันดังกล่าวแล้วก็เล่าเรื่องราวตั้งแต่ถูกจับกุมไปจนถึงการเซ็นยกทุเรียนให้กับเจ้าหน้าที่ศุลกากรตอนโดนจับคุณอมรินทร์เนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าการให้สัมภาษณ์ของท่านอธิบดีกรมศุลกากรและข้อร้องเรียนจากผู้ประกอบการมันไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นในฐานะภาคประชาชนอยากจะรับเรื่องร้องเรียนจากผู้ประกอบการมานะครับแล้วก็มาหาข้อยุติว่าเรื่องนี้ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงกันแน่ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะไปสัมภาษณ์คุณอมรินทร์กัน
ค่ะซึ่งต้องเล่าย้อนแบบนี้ด้วยนะคะว่าเจ้าของลงทุเรียนเนี่ยเขาไปร้องเรียนกับทางคุณอมรินทร์แล้วเจ้าของลงเนี่ยเขายืนยันบอกว่าทุเรียนเนี่ยเขาซื้อมาถูกต้องเขาไม่ได้ไปนำเข้ามาจากต่างประเทศนะคือเขาซื้อจากเจ้าของสวนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็มีเรื่องของเอกสารตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าใบ GAP ด้วยในใบ GAP เนี่ยเป็นใบที่รับรองมาตรฐานสินค้าใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีชื่อที่มาด้วยในนั้นเขียนว่าคุณสมัยสุยคำไหเป็นเกษตรกรสวนทุเรียนเหมือนกับว่าทุเรียนล็อตนี้มาจากสวนของคุณสมัยนะปรากฏว่าคุณสมัยออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าเปล่าไม่ใช่ทุเรียนล็อตนี้ไม่ได้มาจากสวนทุเรียนภูเขาไฟของเขานะก็เลยตอนนี้มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าใบ
เอา
GAP นี่คืออาจจะปลอมขึ้นมาได้ด้วยสวมสิทธิ์ได้ค่ะ
ของจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราไปพูดคุยกับคุณอมรินทร์ยี่เฮงกันเลยนะครับในฐานะตัวแทนเครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดสระแก้วว่ามีความคิดความเห็นอย่างไรและมั่นใจไหมว่าทุเรียนที่ถูกจับสุดท้ายเป็นทุเรียนจริงไม่ใช่ทุเรียนเถื่อนนะครับตอนนี้คุณอมรินทร์อยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณอมรินทร์ครับ
สวัสดีค่ะคุณอมรินทร์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณอมรินทร์คะข้อมูลจนถึงวันนี้โอ้โหออกมาค่อนข้างสับสนนะคะข้อมูลเยอะมากสรุปแล้วทุเรียนล็อตนี้เนี่ยมาจากไหนกันแน่คะ
ครับ ครับ ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับ ทุเรียนมาจากศรีสะเกษแล้วก็เป็นทุเรียนในประเทศไทยครับ
แล้วสรุปมาจากสวนคุณสมัยหรือเปล่าคะ
ครับผม ผมก็เพิ่งเห็น เขาออกข่าวนะครับ
ครับ
ต้องชี้แจงอย่างนี้ครับ ผมยืนยันว่าทุเรียนเป็นทุเรียนศรีสะเกษนะครับ
อืม
แล้วก็ทุเรียนในประเทศไทย นะครับ
ค่ะ
ผมไม่เคยบอกว่า มีเอกสารตัวนี้นะครับ เอกสารตัวนี้ผมไม่เคยนำมาเสนอเลย ต้องถามก่อนว่าเอกสารตัวนี้มันมาจากใคร
อ้าว
นะครับ
อ๋อ
ไอตัวสำเนาเอกสาร GAP ที่เขียนด้วยลายมือแล้วก็ระบุข้อความว่าข้าพเจ้านายสมัยสุยคำไฮเนี่ยนะ
ใช่ฮะมันมาจากใคร ใครเป็นคนนำเสนอ ถามก่อน
แล้วถ้าจะมีการนำเสนอขึ้นมามันจะได้ประโยชน์อะไรคะ
ผม
ให้
ผมไม่เคยนำเอกสารตัวนี้มันนำมาเสนอนะครับเพราะว่าเรายังมีหลักฐานของเราอยู่ที่เตรียมพร้อมที่จะนำเสนออีกด้านหนึ่งเพื่อตอบโต้แล้วก็พร้อมชนกับกรมศุลกากร
เอาเป็นว่าข้อมูลของ ค่ะ
งั้น
นะครับ
งั้นตัดเรื่องนี้ตัดเรื่อง
พอเปิดได้ไหมครับ
GAP ไปก่อนเอาเป็นว่าในส่วนของเจ้าของลงทุเรียนที่มาแจ้งข้อมูลกับคุณอมรินทร์เนี่ยมีข้อมูลอะไรที่ยืนยันว่าซื้อจากในประเทศคะ
ครับผม ครับ ทุเรียนเนี่ยมันเป็นการรวบรวมมานะครับเป็นการรวบรวมมาจาก ในศรีสะเกษแล้วก็หลายๆที่นะครับมันไม่ใช่ว่าซื้อจากสวนเดียวนะครับ ครับเขาก็ยังยืนยันอยู่นะครับว่าเป็นทุเรียนในประเทศไทยแล้วก็เป็นทุเรียนจากศรีสะเกษครับ
ครับ ครับ งั้น เอางี้ดีกว่างั้นเจ้าของสวนหรือว่าตัวพ่อค้าแม่ค้าจะมีคนมาเป็นพยานมายืนยันได้ไหมว่าเนี่ยทุเรียนของฉันฉันเป็นคนขายเองอ่ะจากของฉัน50ลูกจากของผม50ลูกแบบนี้มีคนมายืนยันให้ไหมครับ
ไอ้ตรงเนี้ยมัน ไอ้มีมันมีแล้วครับ เราต้องไปคุยกับคนรวบรวมส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็รับเรื่องร้องเรียนมา
อืม
ผมก็นำเสนอผ่าน คนกลางผม รับเรื่องร้องเรียนมาเนี่ยผมก็นำเสนอ จากแหล่งข่าวของผมเนี่ยครับ ก็นำเสนอ ตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
คือมั่นใจใช่ไหมครับว่าจะไปฟ้องสู้กับศุลกากรได้ครับหลังจากนี้
นะ คือมั่นใจแล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์ศุลกากรให้ด้วยครับ
อุ้ยพอจะแง้มๆได้ไหมคะ
เซอร์ไพรส์เห
นะ
เซอร์ไพรส์อะไรคะ
รอครับ
จะมีเซอร์ไพรส์แบบ จะสอนศุลกากรด้วยว่าไอ้สิ่งที่ศุลกากรทำเนี่ย
อืม
นะ คนในพื้นที่ทุกคนนะเขารู้ไปเลยเขาไม่อยากพูดเพราะเขาไม่อยากจะยุ่ง นะ มันมีแต่ผมเนี่ย นะ หลักฐานสิ่งที่ผมมีที่พวกคุณทำอะไรกันอยู่เนี่ย นะเขารู้กันหมด
รู้อะไรครับ
ชาวบ้านเขาส่งข้อมูลมาที่ผมใน inbox เนี่ย
อืม อืม
ขนของกัน กลางค่ำกลางคืนเนี่ยเขารู้กันหมดนะฮะเพียงแต่ว่า เราเนี่ยพยายามหลับตากันข้างหนึ่ง นะ ในเมื่อวันนี้ คุณทำการรีดไถเขา
อืม
นะคุณยกมือไหว้ผม นะคุณบอกกับผมว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คลิปต่างๆที่คุณไปรีดไถตามโรงงานที่เดินไปตามโรงงานเนี่ย
อืม อืม
นะ เดี๋ยวผมจะเปิดเผยให้หมดเลย
เซอร์ไพรส์คืออันนี้ใช่ไหม
นะ
อ่ะเดี๋ยวคุณอมรินทร์กำลังสื่อว่าที่ถูกจับเนี่ยเพราะไม่จ่ายส่วยหรือเปล่าครับ
จริงๆเรื่องนี้ผมไม่พยายามที่จะไม่พูดถึงส่วย ผมจะพูดถึงทุเรียนที่มันทะลักออกมาตอนนี้ดีกว่า
อืม อืม
คือ เจ้าที่ศุลกากรเนี่ยเคยตัว นะผมพูดเลย
เคยยังไงครับอืม
ผมไม่ปฏิเสธว่ามันมีทุเรียนทะลักออกมาจากแนวชายแดน
อืม
นะครับ ทีนี้เนี่ยไอกระบวนการที่มันทะลักออกมาเนี่ย ก็ต้องบอกงี้ว่ามันมีคนรับจ้างขน ก็เหมือนลักษณะของผมเนี่ยก็คือมีคนขับรถ มีรถไปขนของ ถูกไหมฮะ
อืม
แล้วพอถูกจับมาเนี่ยนะ พอถูกจับมาที่ศุลกากรก็ไม่มีเจ้าของมารับ เป็นเจ้าของไม่มีคนมารับเป็นเจ้าของ
อืม
สุดท้ายก็ต้องเป็นใครฮะเจ้าของรถ
คนรับจ้าง
เขาต้องเซ็นเพื่ออะไรครับเพื่อเอารถออก
อืม
นะเพื่อเขาจะได้ไปทำงานต่อ ไปหากินต่อ ทุเรียน ที่มันอยู่ในรถเนี่ยก็ต้องตกเป็นของแผ่นดินไปโดยปริยาย ถูกไหมฮะ
ค่ะเป็นของกลาง
อืม
จากนั้นเนี่ย
อืม
เขาก็จะมาอ้างพรบของศุลกากร ก็สามารถนำขายทอดตลาดได้เลย
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
อืม
เขาก็ทำแบบนี้มาตลอดแต่บังเอิญล็อตนี้มันเป็นทุเรียนใหญ่ทุเรียนเป็นล้าน นะแล้วบังเอิญมีเจ้าของไง
อืม
มันถึงได้เกิดเรื่องทุกวันนี้
อืม
เพราะเขามีเจ้าของมายืนยันไงครับ
ครับ
ถึงตัวเจ้าของลงเนี่ยจะไม่ได้มาเขาก็มอบหมายให้คนอื่นไป
อืม
เพื่อแสดงตัวตนว่ามีเจ้าของ นะครับ แต่ขั้นตอนเนี้ย ผมเนี่ยนะ ถ้าผมพูดแทนเจ้าของลงนะผมก็จะบอกว่าไอ้ขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องพูดถึงก็ได้ ต้องถามขั้นตอนไอ้ที่เจ้าหน้าที่ศุลกากรเนี่ยไปจับก่อน
อืม
คุณรู้ได้ยังไง การจับกุม ของเจ้าหน้าที่ศุลกากรเนี่ย ตรวจสอบได้ไหมอ่ะ
เขาบอกว่าเขามีสายเขาบอกว่าเขาเช็คภาพ จากกล้องวงจรปิดแล้วก็จับจากเลขทะเบียนในพื้นที่ต่างๆ
จับ เขาบอกว่าเขามีคลิปขณะ
อืม
ติดตามด้วย
ครับ
ทีนี้เนี่ย ไปถึงเนี่ยไปล้อมหน้าล้อมหลังรถทุเรียนของผมของเพื่อนผมเนี่ยนะ เสร็จแล้ว ก็ถามคนขับว่า ขนอะไร นะบรรทุกอะไรมา
อืม
คนขับก็บอกว่าเป็นผลไม้ นะผลไม้อะไรก็เป็นทุเรียน
อืม
ถามต่ออีกว่าเอามาจากไหน คนขับก็ยืนยันว่าเขาพูดว่าศรีสะเกษ นะ
อืม
ครับเสร็จแล้วเนี่ยผมถามว่าเขาก็ขู่เขาก็พูดอีกว่า แน่ใจนะ ถ้าไม่ใช่เนี่ยผมเอาคุณเข้าคุก นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ถามคนขับต่ออีกนะว่าคนขับก็ยังยืนยันเหมือนเดิม
อืม
นะสุดท้ายเนี่ยก็โดดมาขึ้นรถคนขับของผม มาโดดขึ้นรถคนขับแล้วก็บอกว่าให้ขับรถไปศุลกากร ผมถามก่อนว่า คุณจะไปจับเขาเนี่ย คุณมีหลักฐานอะไรไปจับเขา
อืม
คุณอย่าเพิ่งพูด GPS ต้องถามก่อนว่าเอาหลักฐานอะไรไปจับเขา
คือทาง อืม
ไอ้พวกหลักฐาน GPS เนี่ยมันเพิ่งมาเป็นตอน ที่มันมีการเปิดโปงกันต่างหาก ถ้ามี GPS จริงอ่ะให้ชี้เลยว่าจุดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนที่ไปขนกันน่ะ
อืม อ่ะ
คุณอมรินทร์ด้วยเวลาจำกัดจริงๆ
นะครับ
ครับ
นะคะหลังจากนี้ขั้นตอนต่อไปที่คุณอมรินทร์จะไปสู้ต่อจะเอาหลักฐานหรือว่าพยานอะไรเข้าไปงัดต่อคะ
อืม
ผมเอาเรื่องพรบอุ้มหายก่อนครับแล้วก็พฤติกรรมเนี่ยการที่มา ยึดของผมเนี่ยโดยวิธีการที่ไม่โปร่งใสเราตรวจสอบไม่ได้เลยว่า คุณ มาขอตรวจของผมนะแต่คุณไม่แสดงอะไรเลย
อืม
คุณใช้อำนาจเถื่อนๆอย่างนี้เขาเรียกว่าปล้นนะครับ
อืม
อันนี้มีการ
อ่ะ
เอาของผมมาแล้วคุณยังไม่แสดงอะไรเลยคุณเอาไปขายแล้วอ่ะ
อัดคลิปอะไรด้วยไหมคะ
อืม
นะลองเป็นครอบครัวของคุณโดนสิครับ คุณจะรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ แต่คือตอนนี้ทุเรียนมันก็ไม่เหลือแล้วเหลือแต่ที่อาจจะ
นะฮะ ใช่ครับไปขายได้ยังไงของผมถูกต้องทุกอย่างอ่ะ
เน่า ครับ อ่ะคงต้องไปว่ากัน
คุณต่างหากที่เป็นเจ้าหน้าที่ควรจะแสดงความโปร่งใสให้ประชาชนดูก่อนแต่คุณก็ไม่แสดง
ครับ อ่ะคุณอมรินทร์ใจเย็นๆใจเย็นๆเพราะในท้ายที่สุดเดี๋ยวมันต้องไปว่ากันในชั้น
ครับผม
ชั้นศาล
ศาลนะเอาพยานหลักฐานที่มีทั้งหมดโดยเฉพาะพยานบุคคลเจ้าของทุเรียนต่างๆรับไปสู้กันอาจจะร้องเรียนได้เงินกลับมาเพราะท่านอธิบดีกรมศุลกากรบอกแบบนั้นก็ไปว่ากันในชั้นนั้น
ครับ วันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเดี๋ยวเจอกันที่อัยการ นะ
ครับฮะ
แล้วผมจะดำเนินคดีให้หมดเลยนะครับผมจะบอกเพื่อนผมดำเนินคดีให้หมดเลย
ส่วนที่ผมสนใจก็คือ ครับคลิปรีดไถต่างๆถ้ามีจริงๆช่วยเปิดหน่อยช่วยส่งมาให้สื่อนิดนึงมันก็จะเป็นประเด็นที่ขยายต่อไปได้โอเคขอบคุณมากครับครับขอบคุณ
นะครับ ครับ ได้ครับเดี๋ยวส่งให้เลยครับ เดี๋ยวส่งให้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณนะคะคุณ
คุณอมรินทร์ครับ
ครับ
อมรินทร์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ด้วยเวลาจริงๆจริงๆอยากจะถามรายละเอียดให้มากกว่านี้นะคะ
ฮะมันต้องใช้เวลาเยอะกว่านี้มากนะครับแต่ก็ให้ใจเย็นๆด้วยครับทีนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้าโอเปลี่ยนอารมณ์หลากหลายมากช่วงหน้าเดี๋ยวมีสัมภาษณ์อีกเหมือนกันช่วงหน้ามาคุยกันว่าไทยลีกจะรอดไม่รอดเพราะนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องของอนาคตฟุตบอลไทยด้วยเดี๋ยวคุณฟลุ๊กกระจรชัยเชิญแขกมาสัมภาษณ์ในรายการรอติดตามครับ
เวลาไม่มีแล้ว ค่ะ